ตอนไถเฮา
เฮ็ดแบบใดล่ะ บัดเฮาสิไถแล้วเฮาเฮ็ดแบบใด
ไถปั๊บ ใส่เกียร์ 4
โอ้ ใส่เกียร์ 4 พุ้นบ่
ใส่เกียร์ 4 ปลดอันนี้ลง ปลดอันนี้ลง จะเหยียบคลัตช์ให้สุด
เหยียบคลัตช์สุดอีก
เหยียบคลัตช์ให้สุด
โอ้ เออ อย่าเหยียบตีนกัน ว้าย คนละเหยียบตีนกันเท่าไหร่แม่
จะเหยียบไปคลัตช์ให้สุด
เออ เหยียบคลัตช์แล้ว โอ้ย บ่ไหวแล้วบัด บ่แม่นเล็บสัก
เหยียบคลัตช์ให้สุด
หักแล้วบัด
เอาตีนเจ้ามันเหยียบคลัตช์ให้สุด สุดดิ
เออ เหยียบจำเลยบ่
เหยียบจำแล้ว ปักเจ้า เอามือเจ้าผลักอันนี้
เนี่ย
เออ ผลักก็ทางหน้า
ทางหน้า
เดินหน้า
เดินหน้าบ่นี่
เหยียบคลัตช์ให้สุด
โอ้ เป็นซั่นเนาะครับเนาะ
ดึง ดึง ดึงอันนี้ถอยหลังให้สุด
ถอยหลังสุดแปลว่า
ถอยหลัง
ที่
แต่ผลักอันนี้มาเกียร์เร็ว เกียร์เร็วเดินหน้า แล่นทางถนน
เอาค่าหัดเท่าใด หัดรถนี่
อันนี้
ค่าหัดให้
อันนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ อันเจ้าผลักอันนี้ เกียร์ 4 คันเจ้าผลักอันนี้เกียร์ว่าง
ครับ
เกียร์ 3
ว่ามาหลายแนวแท้ เป็นแต่สิจำได้บ่ล่ะเนี่ย
เกียร์ 1
เออ
เกียร์ 2
เบิ่งผู้สอนให้
เกียร์ ครับ 2 อันนี้เกียร์ 2
ผู้สอนให้เด้
อันนี้
ครับ สวัสดีเอฟซีพี่น้องเฮา
นี่เกียร์
นี่มาร้านหัดขับรถให้ครับผม
เกียร์ 4 นี่
จักสิขับเป็นหรือบ่เป็นบ่เนี่ย
ก็เคยขับเป็น
นี่รถไถครับผม รถไถใหญ่ บ่รู้ว่าสิเป็นบ่เป็นครับผม เดี๋ยวไปหัดขับเบิ่งก่อนเด้อครับเด้อ เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ